เรามาดูความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้พิการนะครับในการเรียกร้องให้ขนส่งมวลชนโดยเฉพาะจุดที่เป็นรถไฟฟ้า สร้างระบบเพื่อที่จะสอดคล้องกับคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้พิการนะครับ
ค่ะ
ก็ทางภาคีเครือข่ายขนส่งมวลชนนะครับก็ไปสำรวจสิ่งอำนวยความสะดวกที่สถานีรถไฟฟ้า Airport Rail Link ก็จะไปดูจุดที่มีการเชื่อมต่อสำคัญทั้งสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส พญาไทนะครับนี่ก็จะเชื่อมต่อกับสถานีมักกะสันของ Airport Rail Link ที่วิ่งยาวไปจนถึงสุวรรณภูมิได้นะครับคุณมานิตอินพิมพ์หรือว่าคุณซาบะอิมเมจประธานเครือข่ายนะครับก็ยอมรับว่าแต่ละสถานีสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการแต่ก็ยังมีข้อบกพร่องอยู่ที่จะต้องดำเนินการ คือคนพิการเขามีปัญหาแบบนี้คุณวรินทร์มาศ
ค่ะ
พื้นผิวถนนทางลาดบริเวณจุดเชื่อมอันนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ตอบรับทุกจุด
อืม
ห้องน้ำก็ยังเข้าไม่สะดวกรวมถึงช่องว่างระหว่างชานชาลากับขบวนรถลิฟต์เองด้วยซ้ำไปบางทีก็ไกลจากจุดที่ให้คนพิการไปขึ้น
ค่ะซึ่งบางจุดนะคะก็พอใช้ได้นะคะสำหรับลิฟต์แต่ว่าขนาดก็เล็กไปอีกคือภาพรวมของขนส่งมวลชนไทยยอมรับนะคะยังมีจุดอ่อนอีกมากนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนพิการนะคะที่อาจจะไม่ได้เดินเหินสะดวกเหมือนกับคนปกติแต่ว่า
ฮะ ครับ
ก็ถือว่าดีกว่าที่ผ่านๆมามากคุณมนชัยยังมีลิฟต์สำหรับคนพิการยังมีบันไดยังมีทางขึ้นเนี่ยนะคะแล้วก็มี
อืม
บริเวณที่เป็นขรุขระนะคะให้ได้รับรู้รับทราบกันแต่ต่อไปก็ต้องพัฒนากันขึ้นมากกว่านี้อีกนะคะดังนั้นก็เสนอว่าต้องมีคณะทำงานร่วมกันนะคะจะได้รู้ความต้องการคือบางทีเรายอมรับเลยนะคนปกติไม่สามารถที่จะดีไซน์ได้เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะบางทีคิดว่ามันใช้ได้สะดวกแล้วแต่มันก็ยังไม่ต่อเนื่องไม่เชื่อมโยงกันเขาก็เลยบอกว่างั้นต้องมาทำงานด้วยกันนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ
ร่วมออกแบบก่อสร้างเพราะว่า ภายหลังนั่นเองนะคะหลังจากที่มีผู้เชี่ยวชาญแต่ก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ถูกต้องครับ การแก้ไขทีหลังแทบจะเป็นไปไม่ได้ การก่อสร้างเราจะเห็นว่าผู้บริหารของ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ออกมาพูดว่า เวนคืนที่ดินก็เจอชาวบ้านร้องเรียนขุดลงไปก็เจอท่อระบายน้ำ เจอสายไฟฟ้าใต้ดิน เราเรียนว่าเราจะไม่ส่งสัญญาณอย่างเดียวแล้วครับเรียนว่าคณะทำงานเราตกลงกันไว้ว่าเราจะเข้าถึงตัว คือในระดับผู้บริหารผมเชื่อว่าถ้าถ้ารัฐมีความจริงใจที่จะแก้ปัญหาเห็นปัญหา และต้องทำแบบนี้ไม่มีทางเลือกอื่นครับรัฐต้องยอมให้เกิดการร่วมแก้ปัญหานั่งคุยกันว่าความต้องการอย่างแท้จริงของคนพิการเป็นอย่างไรต้องร่วมกันแก้ไขครับ
สำหรับข้อเรียกร้องนะครับก็มีตัวแทนจากรถไฟฟ้า Airport Rail Link คุณธนงศักดิ์ศรีวิทยากูลเป็นตัวแทนจากบริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัดมารับเรื่องไว้ครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่กลุ่มพี่น้องผู้พิการนะครับออกมาเรียกร้องถึงสิทธิ์ ที่ควรจะเป็นเพราะว่าทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเดินทางได้โดยสวัสดิภาพเหมือนกัน